สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Audio Podcast อี พี พิเศษ ในหัวข้อเรื่องใจและพลังงานบรรยายธรรมโดยคุณโรนะ หัวข้อพิเศษนี้ เพื่อดูพลังงาน ประเทศไทยและโลกช่วงนี้เราควรเตรียมตัวอะไรหรือมาระวังอะไรพิเศษ โดยที่คุณหนูนะจะพูดเนี่ย อืม คุณหนูนะช่วงนี้สัมผัสได้ หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ต้องมาระวังการแสดงออกอย่างที่เรา อี พี เจ็ด เราได้บอกแล้วว่า พลังงานโลกช่วงนี้ หรือว่า กระบวนการหลายอย่างในระบบของประเทศไทยและโลกวันนี้ ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจหรือว่ามีความน่ากลัว หรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างที่แปรปรวนเหลือเกิน จะเรียกว่า ฝ่ายมืดก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เราก็ต้อง วางตั้งรับวางแผนให้ถูกต้องถูกต้องถูกวิธี แล้วก็ตั้งรับวางมือในการ จัดการตัวเองให้ดีสุดในการคุ้มครองตัวเองให้ปลอดภัย โดยพลังงานในช่วงนี้ในวันที่วันนี้วันที่น่าจะ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบสาม กันยายนใช่ไหมครับ อีก เจ็ดแปด วันก็จะเข้าสู่เดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนที่ โกลาหลแน่นอน สิ่งที่คุณนะอยากฝากกับเราทุกคนว่า ให้กลับมาสำรวมกายวาจาใจบริสุทธิ์นะ แต่ช่วงนี้อาจจะปลอดภัย แต่อย่างอาจจะมีบางจังหวัดที่เกิด ภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ว่าไป แต่ว่า ตุลาคมน่าจะแรงแน่นอน มีหลายๆสิ่งหลายอย่างเราต้อง ปกป้องคุ้มครองตัวเอง และเราต้องรู้ว่า เราจะทำไงดีต่อตัวเองแล้วคนรอบตัวคนใกล้ตัว ซึ่งคุณหนูนะเชื่อว่า หลายคนเผชิญกับ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ซึ่ง ทางเดียวก็คือการสวดมนต์สมาธิ ตั้งจิตฐานแผ่แบ่งปันแผ่ตาให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง พลังงานโลกบรรยากาศประเทศไทย ไม่รู้ช่วงประเทศอื่นเป็นอะไรไหมคุณหนูนะไม่อาจรับทราบได้ คุณหนูนะรับทราบในประเทศไทย แต่คุณหนูนะอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี สิ่งที่คุณหนูนะรับทราบได้ในประเทศไทยตอนนี้พลังงานมืด หรือคุณไสย หรือพลังงานอิทธิพลครอบงำพลังงานพลังงานบางอย่าง ที่มันเป็นพลังงาน เวทมนต์ก็ตามทีที่มันดำมืด บรรยากาศ เวลามองท้องฟ้ามองบรรยากาศ มันไม่น่าไว้วางใจ และเป็นยุคที่ไม่สมควรที่จะออกมาเด่นดังเป็นแสงสว่างใดๆ มันเป็นยุคที่ควรสำรวมกายวาจาใจบริสุทธิ์ ออกออกมาปฏิบัติธรรมฝึกจิตใจสงบสุข เนี่ยแหละ เพราะว่ามันได้ปกป้องคุ้มครองตัวเอง สิ่งที่เราระวังคือ <coughs> วาจาในการคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์ด้านลบ เราพูดถึงตัวเองได้เราโพสต์ ใน Facebook Twitter X หรือช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เราพูดแต่สิ่งที่ตัวเองจริงทำเป็นชีวิตประจำวันของเราได้ จะอาจเป็นเรื่องสัพเพเหระไร้สาระของเราได้หมด แต่อย่าไปก้าวล่วง ตัดสินวิจารณ์ใคร แต่ก็ใช้ชีวิตแต่วันให้ดีสุดรักตัวเองขอบคุณตัวเองตื่นเช้ามาหลังหลังตื่นตื่นตื่นนอนมาก็ ฟัง โปรแกรมจิต เกี่ยวกับดึงดูดความโชคดีดึงดูด ขอบคุณยามเช้า อะไรดีๆหลายอย่างนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่น่าไว้วางใจหลายอย่าง ถ้าบ้านบ้านใครมีครอบครัว safe zone นี่ก็โชคดีไปโชคดีมาก ส่วนบ้านใครมีปัญหาครอบครัว ก็รุนแรงกว่าเดิมน่ากลัวมากยุคนี้ แล้วมันคนป่วยโรคซึมเศร้าเยอะจิตเวชเยอะ ช่วงที่ผ่านมามีคน คอต่อๆเยอะมาก แล้วมันรุนแรงมาก และมันทำให้คนรู้ว่า คนจบชีวิตไปเยอะมาก มันทำให้เรารู้ว่าโลกใบนี้ เป็นโลกที่ไม่น่าอยู่ จนที่คุณหนูนะเองก็อ๋อก็อยากจำศีลแล้วก็ หลุดจิตวิญญาณออกจากร่างร่างกายสังขารออกไป ไม่ไหว ไม่ไหวไม่เฉพาะไม่เฉพาะพลังงานแต่ว่าบรรยากาศอึมครึม น่ากลัวเหลือเกิน พลังมืดจะเรียกว่าพลังเดวิล พลังด้านมืดแรงมาก ไม่รู้ประเทศอื่นเป็นไหมก็ประเทศไทยเป็น แรงมาก แรงแม้กระทั่งแม้กระทั่งคุณหนูนะอยากจะ ย้ายประเทศเลย ถ้า ประเทศที่ไปได้ก็ขอเป็นประเทศญี่ปุ่นเลย อยากไปมาก นี่ก็เป็นความฝันฝันมันตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว ทีนี้ เมื่อเรารู้ความจริงตรงนี้ สิ่งที่ เราทำได้ในถ้าเราอยู่ประเทศไทยหรือประเทศที่ ที่ดีนะคะหรือประเทศอะไรก็ตามแต่ เราก็ต้องสวดมนต์ทำสมาธิ แผ่เมตตา กรวดน้ำด้วยสำคัญมากกรวดน้ำด้วยนะ ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆใครที่ไม่รู้ลองนะ สวดมนต์สมาธิปุ๊บตั้งมีกรอบรูปภาพกับพระพุทธเจ้าหรือพระสักอิมพระองค์ไหนก็ได้ที่เราโมติรู้ เรามีเทียนบูชาแล้วจุดเทียนไฟแช็ก บูชา ตั้งกรอบปุ๊บหรือคนหนูนาก็ได้กรอบคนหนูนาก็ได้ แล้วก็ บูชาปุ๊บ สวดมนต์ตามปกติตามสวดมนต์เราหาบทชินบัญชรพระหุง มหาจักรพรรดิ บทสวด ธรรมจักรหรือบทอะไรก็ตามที่เราชอบนะคะ มหาเมตตาอยากก็ได้บทสวดที่เราชอบสวดไปปุ๊บแผ่ตาแล้วก็พอพอเปล่งวาเปล่งวาจาใส่น้ำอธิษฐานหรือว่าขอให้แผ่เจ้ากรรมนายเวรร่างกายสังขารไปบันนะแผ่เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรร่างกายร่างกายสังขารปัจจุบันพูดใช้คำพูดนี้นะ ให้กรรมมันปัจจุบันมันหายไป แต่ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะโรคภัยเบียดแต่ว่า เจ้ากรรมนายเวรมันเบียดเบียนชีวิตเรา แค่ร่างกายปัจจุบันร่างแค่ร่างกายร่างกายสังขารปัจจุบันเพราะว่า อย่าไปเหมารวมเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติภพไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวกรรมมาแรง แล้วก็เอาร่างเอาปัจจุบันวันต่อวัน ให้กรรมมันผ่อนคลาย แล้วกรวดน้ำต่อดินกรวดน้ำเทน้ำลงดินนั่นแหละเรียกว่าเทภาษาชาวบ้านไปเติมน้ำใส่แก้วปุ๊บสวดมนต์เสร็จแล้วก็เทน้ำลงดินแผ่ตาอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมาก ทำแค่นั้นเลย แล้วก็ตั้งจิตใจให้สงบสุข รักษาศีลให้ได้ ช่วงจากนี้อาจจะ ฟ้า ฟ้าอาจจะเปิด มีหลายจังหวัดในจังหวัดกาญจนบุรีฝนไม่ตกนะครับวันนี้ไม่ตก แต่ว่ามีหลายจังหวัด อาจจะเพราะ กรุงเทพเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มีมีฟ้าฝนป่ะนะ แต่ว่า ช่วงที่ ที่ฟ้าเปิดเราก็ใช้ให้มีความสุขได้แต่วัน แต่วันที่เดินเข้าเดือนตุลาคมแล้วไม่ธรรมดาแล้วนะ ต้องระวังพิเศษ ต้องระวังพิเศษ ต้องระวังพิเศษมาก หัวข้อที่เราพูดคือใจและพลังงานใช่ไหมเดนดาพูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ธรรมะเนี่ย คือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เราจะรับรู้ได้ว่ากระแสใจและกระแสพลังงาน มันรับรู้ได้ความผิดปกติของยุคสมัยนี้เรื่องเดียวกันนะคะอันนี้พูดPodCastธรรมะ เพราะว่า อยากบอกว่าให้รับทราบก่อนว่า ความผิดปกติของยุคสมัยนี้มันไม่น่าไว้วางใจ และไม่น่าปลอดภัย ไม่เหมาะเด่นดังเปล่งแสงว่าง ไม่เหมาะออกมาเฉิดฉายแล้วมากมาย ถ้าเป็นอเมริกาประเทศที่มีเสรีภาพมากอะไรเงี้ยก็เปิดใช้ได้ยุโรปก็ได้ แต่ประเทศไทยเอง หรือประเทศที่ปิดกั้นทางเสรีภาพ น่ากลัวมากเลย หลายสิ่งหลายอย่างไม่ปลอดภัย คุณละเองไม่ค่อยไว้วางใจระบบอะไร เพราะมันเป็นระบบของฝ่ายมืด ดังภาษาที่ สายตื่นรู้เขาจะบอกว่า อีดีชนชั้นสูงอะไรเงี้ยก็ว่าไป ทีนี้เราพวกเราที่ตื่นรู้เนี่ย เราก็ได้เปรียบเราก็มารักษาศีลทำความดีงามเป็นคนดีจิตใจงาม เป็นคนตั้งมั่นอยู่ในขณะงาม ทำสิ่งที่เองรักมีความสุขกายสุขใจ ทำสิ่งที่ตัวเอง ปรารถนาใจให้ผู้อื่นรู้ผู้คนผู้อื่นเป็นโลกได้ตื่นรู้เหมือนกับเรา สิ่งที่งานผู้อื่นได้ อืม ท่านเอง รักษาจิตใจสงบสุข สวดมนต์สมาธิเราจะทำฝึกจิตใจสงบสุข แผ่เมตตากรวดน้ำประจำวันสิ่งใดสิ่งใดสิ่งดีๆหลายอย่างก็จะเข้ามาเองอืมฝากเอาไว้นะคะ เอาละค่ะคุณนะก็ ตอนพิเศษ episode พิเศษ ใจและพลังงาน อี พี สิบเก้าบรรยายธรรมคุณนะต้องจบไปแล้วนะครับจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูด้วยนะครับว่าช่วงนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายว่า พลังงานโลกช่วงนี้ไม่น่าไว้วางใจ เคร่งขรึมมากน่ากลัวมาก ถึงแม้ท้องฟ้าสว่างสวยนะเป็นจังหวัดกายของคุณนะคุณหนุนนั้นอะ แต่บรรยากาศมัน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 ขรึมมันมีพลังมืดเยอะอืมพลังลบเยอะ น่ากลัวจริง เราไม่รู้ต่อจากนี้จะมีอะไรอีก จึงเป็นเหตุที่มาต้องต้อง ให้ทุกคนต้องมี safe zone อยู่บ้านก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวได้หมดแหละ ไปมีความสุขได้เลย แต่ต้องมี เครื่องรางของขลังบางอย่างอาจจะหินคริสตัล หรือพระครูอาจารย์หรือว่าแม้กระทั่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระไตรพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ ที่สามารถ เป็นเชื่อมต่อพลังงานพระพุทธเบื้องบนได้ ในการรักษาตรงนี้ให้ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้เราอยู่ยุคสมัยนี้ได้ยากลำบากมากเลยครับอืม แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับช่วงช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่ต้องมาระวังคุณนะก็ ตักเตือนได้แค่นี้แล้วก็ขอบคุณที่รับชม Oliver Podcast อี พี สิบเก้า นะคะคุณนะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ